ไปถ่ายรูปเลยครับไปถ่ายรูปเลยครับ
จากไหนคุณเนี่ย รูดไปเลยโอ้แอนแมน ผมว่าหมาหาไอ้นี่แหละ เออหลังใหญ่ๆเมื่อกี้
ก็ดีนะ เดือนหน้ามีมีสี่ทริปครับ เป็นทริปแบบมุดๆเงี้ยสองทริป แล้วก็ไกลๆสองทริป
สวัสดีครับวันนี้ผมมีนัดปั่นจักรยานนะครับกับของทางดีแคทลอนซึ่งตรงกับวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคม ก็เป็นวันฮาโลวีนพอดี อ่าเดี๋ยวเขาบอกว่าจะไปปั่นล่าท้าผีกัน เขาบอกให้ไปเจอที่ดีแคทลอนชั้นสองได้เลย นะให้เอาจักรยานขึ้นไปได้เลย นะครับร้านดีแคทลอน โลตัสบางพลัด สวัสดีครับ ที่นัดปั่นวันนี้มีใครมายัง
มาแล้วครับด้านในเลยครับผมด้านหลังเลย
ให้ไปข้างในเลย
ได้เลยครับ
ครับผมครับ เฮ้ยเข็นเข้ามาข้างในเลยนะคะเนี่ย
ดีแคทลอนก็เป็นห้างที่มีสินค้าเกี่ยวกับกีฬาหลายประเภทเลยนะก็เช่นแบบเดินป่าว่ายน้ำตีแบดแล้วก็มีจักรยานด้วย
สวัสดีครับ คุณแว่นใช่ไหม
ไปด้วยกันนะ
ครับรายการผมโอเล่ครับ
อ๋อคุณโอเล่
รู้จักไหม
ปิดหน้าจำไม่ได้นึกว่าน้องใหม่มา พี่เป้ไม่เขียนหน้าเหรอ
อะไรนะฮะ
ไม่เขียนหน้าเหรอ
เฮ้ย
วันฮาโลวีนนะฮะ
อ่านี่เลยนี่อุตส่าห์ตุ๊กตาลูกหมาเนี่ย
เฮ้ย
ขโมยมาสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออผมลืมหน้ากากว่าลูกมันเอาไปเล่น
ฮะ
ลูก
ก่อนออกทริปก็มาใช้บริการเช็คจักรยานเบื้องต้นกันได้เลยนะ มีเครื่องมือพร้อมๆเลยครบๆเลยล่ะ ก็นี่ก็เสริมลมได้ก่อน ก่อนออกทริปนะ
ก็ก่อนก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณนะครับที่ให้ให้การ สนับสนุนทริปของเราให้การตอบรับนะครับ ก็ทริปนี้ก็จัดขึ้นโดยอย่างที่เห็นนะครับ เป็นร้านดีคาลอนนะครับ ก็ เราก็อยากจะจัดให้มีการให้ทุกคนกลับมาปั่นจักรยานนะครับ เป็นไปได้ แล้วก็พยายามจะจัดทริปเรื่อยๆเดี๋ยวเส้นทางมันค่อนข้างจะแบบว่า
unseen นิดนึง
unseen นิดนึงนะครับ ถ้าโชคดีจะได้เจอหิ่งห้อย
อ่าประมาณนั้น
ถ้าโชคไม่ดีก็ไม่เจอหิ่งห้อย
อาจจะเจอมากกว่าหิ่งห้อยแป๊บๆเหมือนกัน
เออ
กระสือเจอกระสือ
เจออะไรห้อยไม่รู้นะครับ ก็ขอได้รับความขอบคุณครับเชิญปั่นให้สนุกนะครับ
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
เดี๋ยวขอถ่ายรูปหนึ่งรูปนะครับ
ที่ระลึกก่อนนะครับ
สามพี่ เสียงออกมาด้วยนะโอเคครับขอบพระคุณครับ มาถ่ายรูปเลยครับมาถ่ายรูปเลยครับ เตี้ยไปยกบอก
ครบยังครับ หลังครบยังครับ เดินมาหนึ่งครับ ก็เดี๋ยวเราจะข้ามตรงพร้อมกันนะระวังซ้ายขวานะครับ
ต่อไปครับ
อ๋อเออใช่ลืมถามลืมบอกให้เก็บเก็บวัดไว้
พอเอามาไม่ใช้อ่ะ ต้องใช้สิครับ
นะ
ทริปสุดยอดครับทีมงานทางดีมีไม่ฉี่
ไม่เคยมาแนวนี้สิ
ใช่เออเคยฮะหลายปีแล้วครับ แต่ไม่ได้มาคันนี้มากับเสือหมอบ
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวไปวิ่งสี่สองโลต่อเนี้ยนะ
เออเขาวิ่งได้แต่หนูเขาปั่นไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่แต่เขาวิ่งวิ่งสู้ตาย
โอ้โหลงดีกว่า ต้องยกแล้ว หลุมขนาดนี้
หลุมขวาระวังเด้อ
เห็นเห็น เห็นปะ แต่ลูกจะเห็นไหม วิดีโอเห็น
ตรงสวนผักพอเพียงบรมเจ็ดสิบเก้านะฮะ มีห้อยเต็มเลย มันพามาบ้านร้างแล้ว โจเปิดเพลงหน่อยดิ
เอาเปิดเพลงได้ครับ
เพลงอันนั้นอ่ะ
เอา
เอ๊ะ วิดีโอ ให้น้องรู้จักไหม
ในนี้เป็นบ้านร้างหมดเลยครับทั้งหมู่บ้านเลย
โ
ทุกหลังเลย
เรื่องเล่านะครับว่าทำไมถึงล้างถอนไม่หมด
เดี๋ยวถามแว่นให้ครับน่าจะมีนะ
อุ้ยล้างหมดเลยฮะ
มีรถสวนมานะ
ค้างคาวบิน
เฮ้ยมีค้างคาวด้วย
ข่าวด้วย
อันนี้เป็นเอฟเฟกต์ของ
เป็นเอฟเฟกต์ครับเราปล่อยค้างคาวไว้ เป็นค้างคาวที่ถูกฝึกมาอย่างดี เดี๋ยวต้องไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพุธกับอาทิตย์จะหยุดนะโอเคครับ
มุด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  เก็บหัวด้วยเก็บหัว ระวังหัวด้วย
พี่เห็นบ้านไม้เปล่าบ้านไม้เป็นไทย
ไม่ใช่บ้านไม่ใช่บ้านล้างนะ ทาง
เร้าใจเร้าใจ ไฟต้องแยงตากัน
น้อยเจอผ่านโดมิตะนี่เป็นตัวเดเรมอนนะเนี่ยใส่เสื้อเหลืองเหมือนโดมิตะเลยนะ ใจเย็นโอ้โห จานพังหมด เป็นไรคุณเนี่ย รูดไปเลยโอ้แอนแมน ผมว่าหมาเห่าก็ไอ้นี่แหละหน้ากาก
วิวน้ำแล้ว
อ่าขึ้นมาเลยขึ้นมาถ่ายให้ครบทุกคนเลย
แล้วนั่นสถานีรถอะไร ป้ายอะไร ป้ายป้ายอะไรป้ายอันเนี้ย
เหนื่อยยังฮะ
เอาเรื่องครับหลับเป็นตาย
<laughs>
สภาพนี้หยิบตัวใหญ่สภาพนี้หยิบตัวใหญ่เห็นไหมครับ หยิบตัวใหญ่ลูก
ครับผมครับ
ก็เดี๋ยวรอมีมีรางวัลขวัญใจต่างๆในในเพจ
ดีครับรอนนะครับ
ในในเพจของดีมันสนุกกับดีแคทลอนจรัญนะครับในเพจ Facebook นะครับก็ลองเข้าไปดูได้นะครับเพราะฉะนั้นจะมีข่าวสารแต่มันมีของร้านด้วยอะไรด้วย
เดี๋ยวปั่นครบร้อยทริปนะครับมีบ้านพร้อมที่ดินแจกพร้อมหนี้สินไปกู้แบงก์เอง
ที่เราผ่านมาเมื่อกี้
สนใจรับข่าวสารการออกทริปอะไรอ่ะเดี๋ยวลอง add add ไลน์ผมไว้ได้นะครับไป add เป็นไลน์ของร้านนะครับไม่มีสวัสดีวันจันทร์วันอังคารนะครับไม่เป็นไรไม่ต้องห่วง ก็ต้องขอบคุณนะครับที่ที่ให้กำลังใจกับกิจกรรมนี้นะครับก็หวังว่าทริปหน้ายังจะมากันอยู่นะครับเดี๋ยวครับขอบพระคุณมากเลยนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับ
ครับผม
กลับบ้านเดินทางปลอดภัย
ครับ
วันนี้ก็ปั่นไปรวมๆก็ประมาณ สามสิบ กิโลกว่าๆนะ ก็ออกไปจากตอนดีแคทลอนก่อนหกโมงครึ่งกลับมาก็ประมาณสี่ทุ่มครึ่งได้นะครับ ก็พบกับตามรอยตามเราครั้งหน้านะครับ ว่าเราจะไปเที่ยวกันที่ไหนอีกนะครับ คอยติดตามนะครับ สวัสดีครับ